สวัสดีครับ พวกเราทีมแพทย์ประจำบ้านกุมารศัลยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี วันนี้จะมาแนะนำชีวิตแพทย์ประจำบ้านกุมารศัลยศาสตร์กันครับ
ครับเริ่มต้นที่วอร์ดกุมารศัลยกรรมนะครับเป็นสถานที่ทำงานของพวกเรานะครับวอร์ดนี้จะอยู่ที่ชั้น 9 อาคาร 1 นะครับโดยวอร์ดนี้จะรับคนไข้ตั้งแต่แรกคลอดนะครับจนถึงอายุ 15 ปีนะครับแล้วก็นอกจากนี้เรายังรับคนไข้วอร์ดอื่นนะครับหมอวัน
ครับ โดยสำหรับคนไข้วอร์ดอื่นที่เราดูแลก็จะมีแผนกศัลยกรรมทรวงอกนะครับ ศัลยกรรมพลาสติก ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ ศัลยกรรมประสาท และยังมีศัลยกรรมอุบัติเหตุด้วยครับ ซึ่งจะพักรักษาในวอร์ดของเราด้วยเช่นกัน รวมทั้งหมด 24 เตียงครับ และสามารถรองรับ ventilator ได้อีก 1 เตียง สำหรับผู้ป่วยทารกแรกเกิดจนถึงอายุ 1 เดือน เรามีห้องแยกความดันบวก รับได้อีก 5 เตียงครับผม รวมถึงมีห้องความดันบวกสำหรับผู้ป่วยผ่าตัดปลูกถ่ายตับอีก 2 ห้องเช่นกันครับ พวกเราจะเริ่มต้นราวคนไข้ในทุกวันที่วอร์ดนี้ แบ่งเป็นราวเช้าที่หลังจากราวเสร็จ หัวหน้าแพทย์ประจำบ้านจะเป็นคนแจ้งอาการและวางแผนการรักษากับอาจารย์เจ้าของไข้ ราวบ่ายโดยมีอาจารย์พร้อมนักศึกษาแพทย์ปี 4 และราว IO อีกครั้งในเวรดึกโดยทีมแพทย์ประจำบ้าน ระหว่างวันก็จะมีการทำงาน ward work รับผู้ป่วยใหม่ รับ Notify แผนกต่างๆ เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยไม่ใช่มีแค่พวกเราทีมแพทย์ประจำบ้านกุมารศัลยศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีทีมงานอันประกอบไปด้วย คุณพยาบาล คุณเภสัชกร ผู้ช่วยพยาบาล clerk และแม่บ้านครับ สำหรับคอมพิวเตอร์ในวอร์ด มีโปรแกรม IPD สำหรับใช้ในการดูแลคนไข้ในวอร์ด การออเดอร์ยา ออเดอร์แลบ ออเดอร์เจาะเลือด ออเดอร์เอ็กซเรย์ต่างๆ พิมพ์รับเคส และการพิมพ์สรุป Summary Discharge โปรแกรม EMR สำหรับดูเวชระเบียนผู้ป่วยที่สแกน โปรแกรม LabSan สำหรับดูผลแลบและผล patho โปรแกรม PACS สำหรับดู Imaging ต่างๆ รวมถึงอีกโปรแกรมที่ขาดไม่ได้ คือ OER สำหรับเซตตารางผ่าตัดและเช็คตารางผ่าตัดครับ
หน้าที่ของแพทย์ประจำบ้านอีกอย่าง คือการสอนนักศึกษาแพทย์ปี 4 ที่วน rotation ศัลยกรรมเด็ก และสอนนักศึกษาแพทย์ปี 4 ที่อยู่เวร เป็นส่วนหนึ่งของ Resident as a Teacher ในส่วนของการทำวิจัยแพทย์ประจำบ้านจะต้องมีหัวข้อวิจัยคนละหนึ่งหัวข้อ โดยจะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาการทำวิจัยตลอด 4 ปีที่อยู่ในรั้วรามาธิบดี รวมถึงมีนักสถิติคอยช่วยเหลือ มีการนำเสนอในที่ประชุมภาควิชาเพื่อรับคำปรึกษาจากคณาจารย์ และนำเสนอความก้าวหน้าของงานวิจัยในแต่ละปี และจบสมบูรณ์ด้วยการนำเสนอวิจัยที่สำเร็จแล้วใน Chief Conference นอกจากนั้นยังมีการสอบ In Training ในปลายปีการศึกษาเป็นประจำทุกปีด้วย
ในวอร์ดของเรายังมีห้องทรีทเมนต์สำหรับทำหัตถการเล็กๆ น้อยๆ และยังมีห้องประชุมเล็กไว้ให้สำหรับแพทย์ประจำบ้านนั่งทำงานประชุมหรือพักผ่อนด้วยค่ะ และในบางโอกาสที่วอร์ดก็จะมีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้กำลังใจผู้ป่วยเด็กๆ ของเรา เช่น การแจกของขวัญในวันคริสต์มาส วันเด็กค่ะ
นอกจากผู้ป่วยในวอร์ดกุมารศัลยกรรมแล้วสำหรับผู้ป่วยวิกฤตจะใช้วอร์ด ICU และ NICU รวมกันกับทางกุมารแพทย์ และร่วมดูผู้ป่วยในเคสที่ส่งปรึกษาจากทางวอร์ดกุมาร โดยมีทั้งเด็กเล็ก เด็กโต ทารก ผู้ป่วยกึ่งวิกฤต ผู้ป่วยวิกฤต และผู้ป่วยเด็กสังเกตอาการครับ
ในแต่ละวันหลังจากที่ราวน์วอร์ดเสร็จแล้ว 8 นาฬิกาจะเป็นเวลาของ Activity โดยที่วันจันทร์จะเริ่มต้นสัปดาห์ด้วย Topic Conference ของแพทย์ประจำบ้าน วันอังคารจะเป็น Journal Conference ส่วนวันพุธจะเป็น Activity ของภาควิชาศัลยศาสตร์ มีเด็ก ศัลย์เด็ก เอ็กซเรย์ Conference ร่วมกันในวันศุกร์สิ้นเดือน เดือนละ 1 ครั้ง ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนจะมีการประชุมกันระหว่าง staff แพทย์ประจำบ้าน พยาบาลห้องผ่าตัด พยาบาลประจำวอร์ด ใน PCT เพื่อทบทวนเคสที่เข้ารับการรักษาภายในเดือนที่ผ่านมา Complication และการเสนอแนะปัญหาและการปรับปรุงคุณภาพงานร่วมกัน
หลังจากนั้นนะคะในเวลา 9 นาฬิกานะคะเราก็จะแบ่งเป็น 2 ทีม โดยที่ทีมแรกเนี่ยก็จะเข้าห้องผ่าตัด ซึ่งห้องผ่าตัดประจำของพวกเราก็จะอยู่ที่อาคาร 1 ชั้น 3 การเข้าห้องผ่าตัดนะคะก็จะใช้การสแกนลายนิ้วมือหรือใช้บัตรประจำตัว โดยห้องผ่าตัดของหน่วยกุมารศัลยกรรมนะคะก็จะเป็นห้องเบอร์ 10 ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีตารางคิวผ่าตัดเกือบทุกวันค่ะ
ส่วนอีกทีมจะไปออกตรวจ OPD ที่อาคารพระเทพ โดยในส่วนของ OPD โปรแกรมที่ใช้เป็นหลักจะเป็นโปรแกรมชื่อ EMR สำหรับดูประวัติการรักษา การดูผลเลือด การดูผลชิ้นเนื้อ การดูประวัติยาเก่าและการออเดอร์ยากลับบ้าน รวมทั้งผล Imaging และสามารถสั่ง Imaging ก่อนกลับบ้านได้ด้วยครับ
เคสที่มาที่ห้องฉุกเฉิน จะรับปรึกษาต่อจากกุมารแพทย์ ถ้าเป็นเคสไส้ติ่งอักเสบ แพทย์ประจำบ้านสามารถเซตเคสผ่าตัดเปิดเองได้เลยหลังรายงานเคสกับ staff หรือถ้าเป็นเคสอุบัติเหตุ ทางแพทย์ประจำห้องฉุกเฉิน จะดูแลรักษาเบื้องต้น และส่งปรึกษาต่อเช่นกัน โดยแพทย์ประจำบ้านกุมารศัลยศาสตร์ชั้นปีที่ 2 จะรับปรึกษาเป็นคนแรก ก่อนจะรายงานแพทย์ประจำบ้านที่โตกว่า จนถึงอาจารย์ประจำเวรตามลำดับ ยกเว้นในกรณีที่เป็นเคสอุบัติเหตุรุนแรงที่ต้องเข้าห้องกู้ชีพ จะมีการติดต่อหัวหน้าแพทย์ประจำบ้านโดยตรง หรือติดต่อให้หัวหน้าแพทย์ประจำบ้านนำทีมมา standby ที่ห้องกู้ชีพตั้งแต่ทราบเคส แต่หากเป็นกรณีที่เกิดอุบัติภัยหมู่ จะมีการ Activate Protocol staff เวรจะมาประจำรอที่ห้องผ่าตัด
ในส่วนของที่พักนั้น เรามีหอพักแพทย์อยู่ภายในตัวโรงพยาบาล ห้องหนึ่งประกอบด้วย 2 คน แชร์ห้องน้ำร่วมกัน 2 ห้อง มี Wi-Fi ให้ใช้ มีตู้เย็นและไมโครเวฟส่วนกลางในทุกชั้น ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญจะอยู่ที่ชั้น 10 ซึ่งจะมีระเบียงดาดฟ้าให้พักผ่อนหย่อนใจ และมีฟิตเนสสำหรับให้บุคลากรของโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกกำลังกายอยู่ข้างตึกหอพักแพทย์ มีทั้งสนามเทนนิส สนามบาสเกตบอล แอโรบิก เวทเทรนนิ่ง ลู่วิ่ง และสนามแบดมินตัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการวิ่งก็มีทางวิ่งรอบสวนจิตรลดาที่อยู่หลังโรงพยาบาลเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นกัน ส่วนอาคารโรงเรียนพยาบาลและการเรียนรู้จะมีห้องสมุดอยู่ที่ชั้น 2 เปิดบริการให้ใช้ได้ และมีห้อง simulator สำหรับฝึกใช้อุปกรณ์ส่องกล้องและผ่าตัดแบบส่องกล้องให้แพทย์ประจำบ้านได้มาฝึกเช่นกัน
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร เช่น เวิร์กช็อป Bowel Anastomosis เวิร์กช็อป Central Line การเชิญอาจารย์จากภายนอกมา Demonstrate Case และการประชุมราชวิทยาลัยและประชุมส่วนกลางครับ
ส่วนของกิจกรรมอื่น ๆ ประจำปีจากภาควิชา ได้แก่ งานต้อนรับแพทย์ประจำบ้านใหม่ และส่งท้ายจบการศึกษาหัวหน้าแพทย์ประจำบ้าน งานถ่ายรูปรวมภาควิชาศัลยกรรม งานแสดงความยินดีแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่ 1 100 วันฉันยังอยู่ กิจกรรม Outing Day นอกสถานที่ งานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ งานเตะฟุตซอลเสริมสร้างความสัมพันธ์ งานพิธีไหว้ครู เป็นต้น และในส่วนของหน่วยกุมารศัลยกรรมจะมีงานกินเลี้ยงประจำเดือนอีกด้วยเช่นกัน
แพทย์ประจำบ้านทุกคนจะได้รับซิมโทรศัพท์เป็นเบอร์ภายในสำหรับไว้รับ Notify และมี ID Password สำหรับใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของทางโรงพยาบาลค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของอีเมลของมหาวิทยาลัยนั้น สามารถใช้เข้าไปดาวน์โหลด paper ได้ฟรี รวมถึงโปรแกรม Microsoft ค่ะ
ในช่วงนี้ยังมีสวัสดิการการฉีดวัคซีนโควิด-19 ให้กับแพทย์ประจำบ้าน รวมถึงญาติสายตรงด้วย เพิ่มเติมจากการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และการตรวจสุขภาพประจำปี แพทย์ประจำบ้านที่มีปัญหาในการปฏิบัติงาน หรือเรื่องส่วนตัว สามารถปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาในการทำวิจัย หรืออาจารย์ในหน่วยได้ และทางรามาธิบดียังมีคลินิกจิตเวชสำหรับให้คำปรึกษาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นกัน โดยที่ข้อมูลจะถูกเก็บไว้เป็นความลับ
สำหรับวันนี้พวกเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้แนะนำสถานที่และการทำงานอย่างคร่าวๆของพวกเราทีมแพทย์ประจำบ้านกุมารศัลยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีขอบคุณครับ